สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงนะคะให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ ท่านใดที่เช็คลัคนาแล้วแล้วก็ทราบลัคนาของตัวเองแล้วนะคะว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็สามารถรับชมได้จากราศีเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะคะ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ดาวศุกร์ได้โคจรเข้าเรือนพันธุค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ และถึงแม้ว่าดาวศุกร์นั้นนะคะ จะมีการโคจรที่ไม่ค่อยเสถียรนัก แต่ก็ยังได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์เองนะคะ แล้วก็เล็งมายังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะส่งผลให้ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมจะยังคงมีความมั่นคงนะคะ มีความโชคดีจากในเรื่องของการงานของคุณอยู่ค่ะ และยังมีดาวอาทิตย์นะคะ ที่โคจรไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าถึงชาวลัคนาราศีกุมอยู่นะคะ คุณยังจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานที่2ที่ทำผ่านโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นโชคดีในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ระวังจะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นค่ะ ที่ต้องบอกแบบนี้เลยเหตุผลก็เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรอยู่ในภพวินาศค่ะ แล้วยังมีดาวอังคารนะคะ ไปสถิตทับลัคนาราศีกุมอยู่นะคะ ไปอยู่ในเรือนของดาวราหูค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีกุมเองนะคะส่วนดาวราหูนั้นนะคะ ก็โคจรอยู่ในเรือนปุตตะค่ะ เป็นเรือนของดาวพุธนะคะ ส่งผลให้ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะมีกิเลสเยอะมากค่ะ อยากได้นู่นได้นี่ตลอดเลยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะคะ แต่ชาวลัคนาราศีกุมก็ได้อานิสงส์จากดาวอาทิตย์นะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองนั่นแหละค่ะ ซึ่งโคจรไปอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะคะ หมายความว่าถ้าชาวลัคนาราศีกุมติดขัดอะไรแล้วแล้วก็คู่ครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยานะคะ ยังคงให้การสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินได้ค่ะ หมายความว่าคู่ครองของคุณจะนำโชคดีมาให้คุณนะคะแต่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายนะคะ เพราะว่าดาวอังคารทับลัคเนี่ยบางทีการจะซื้ออะไรก็จะเป็นการซื้อด้วยอารมณ์ค่ะ พอซื้อเสร็จแล้วก็มาคิดได้ในภายหลังนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าซื้อไปแล้วอะไรแบบนี้ล่ะค่ะ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังในเรื่องตรงนี้นะคะค่ะ และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายจริงๆค่ะ จะต้องคอนโทรลในเรื่องเงินให้ดีนะคะ แต่ช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ค่ะ ช่วงนั้นคุณจะมีความแฮปปี้ขึ้นนะคะ การงานนะคะก็จะขยับดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 นะคะ ช่วงนั้นจะมีรายได้เข้ามาค่ะ อาจจะมาจากตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ แล้วคุณก็จะมาจุกจิกใจหรือว่าเหนื่อยหน่อยอีกครั้งนะคะ ในช่วงประมาณวันที่ 21 ถึง 31 พฤษภาคมค่ะ และดาวอังคารอีกเช่นกันค่ะ ที่มันโคจรทับลัคนาราศีกุมอยู่เนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ คุณจะพูดอะไรก็ต้องยั้งคิดนิดนึงนะคะ ไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดออกไปค่ะ หรือว่าอย่าไปแสดงท่าทีอะไรที่ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจกับคนรอบข้างคุณนะคะ เหตุผลเพราะว่าดาวอังคารนั้นมันเป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องความคิดของตัวเองให้มากนะคะ ถ้าเกิดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว จะทำให้เกิดความไม่รอบคอบค่ะ ไม่ได้ไตร่ตรองเสียก่อนนะคะ ก็จะทำให้คิดอะไรผิดพลาดไปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเสียหายตามมาได้นะคะ เช่นคุณอาจจะตัดสินใจซื้อหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปด้วยความใจร้อนด้วยอิทธิพลของดาวอังคาร คือไม่ทันคิดนั่นแหละค่ะ จะทำให้เกิดความทุกข์ใจในภายหลังนะคะ หรือคุณไปพูดอะไรหรือเจรจาติดต่ออะไรกับใคร โดยใช้วาจาที่รุนแรงนะคะ พูดไปด้วยความโมโห ซึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอิทธิพลของดาวอังคารเลย สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความขุ่นข้องหมองใจนะคะ ความรู้สึกขุ่นใจไม่สบายใจไม่ค่อยแฮปปี้ค่ะ หรือว่านำปัญหาจุกจิกใจมาให้คุณได้ในภายหลังนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ได้โคจรไปเป็นมหาอุดค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีค่ะ จังหวะนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะพบกับคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคงนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในพื้นฐานครอบครัวที่ดีนะคะ มาถูกใจคุณมาชอบคุณค่ะ คุณอาจจะรู้จักกับเขานะคะ ผ่านทางโซเชียลก็ได้ค่ะ คุยไปคุยมาถูกอัธยาศัยกัน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ได้โคจรไปเป็นมหาอุดค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับตำแหน่งของดาวพุธนะคะ การที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรไปอยู่ร่วมเรือนกันนะคะ มันหมายความว่าคุณนะคะน่าจะได้เจอกับคนที่มีการศึกษาดีค่ะ และยังโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวเกตและดาวมฤตยูด้วยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่ามีโอกาสจะเจอกันจากโซเชียลมีเดียหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะคะ ดิฉันพยากรณ์ไปตามการโคจรของดวงดาวที่โคจรอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนคุณจะคบหากันหรือไม่นั้นก็อยู่ที่ตัวคุณเองตัดสินใจนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมคนที่มีคู่หรือว่ามีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะยังคงแฮปปี้ดีอยู่นะคะ คู่ครองจะให้ลาภนะคะนำโชคดีในเรื่องของเงินทองมาให้นะคะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนำสิ่งที่ดีในเรื่องของการเงินการทองมาให้คุณค่ะ แต่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเท่านั้นเลยนะคะ ก็ต้องย้ำกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังค่ะ และก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของอารมณ์ตัวเองในช่วงนี้นะคะ ที่ดาวอังคารมันทับลัคนาตรงนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ